สวัสดีค่ะ Yujy Aliszt ค่ะ วันนี้เรามี ชู กาบูมอนวาเปลี่ยนร่าง เป็น metal garurumon นี่เราจะมาต่ออันนี้กันครับ เต็ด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 ต่อไงอ่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เราจะต่อให้ได้แค่สองชั่วโมงเท่านั้นโหไม่มินต่อสิบกว่าชั่วโมงต่อไปได้ไงโหของเราเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วบอกเลยเดี๋ยวดูอืมจริงเดี๋ยวดูเลยไม่มินเดี๋ยวดูเลยเอออืม มาแกะกล่องกันเลยฮะ ก็โว้เจ็บ ง่าเป็ด ปั๊ม โห อายายะ อายายะ เป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ต่อโมเดลถาปัดก็ไม่เคยเห็น เยอะจังอ่ะ หมดแล้วฮะมีหกถุง ตัดแล้วนะครับ ไม่มินช่วยด้วยไม่มินช่วยพี่ด้วย แค่เห็นก็จะร้องไห้แล้วครับครึ่งชั่วโมงนะครับผม แค่ตัดก็ครึ่งชั่วโมงแล้วจ้าเออ กิ้วกิ้ว เข้ากล่อง ชิง มันก็ได้นะ มันก็ต้องได้แหละ นี่หนึ่งสอง หืม เอ๊ะ นี่ Why not? Why not? เดี๋ยว Yeah Why not? มันไม่มีจอยให้ตรง ไหมครับ นี่เทล นี่เทล ย้า ได้หัวแล้วครับแต่ยังไม่เสร็จนะฮะ เอฟ เอ แฮ่ วู้ ผ่านมาแล้วกี่นาทีครับทุกคนเราว่าแค่ตัดก็ครบแล้ว <laughs> ครึ่งชั่วโมงอะไม่น่าปากดีนะ <laughs> ทำตัวเป็นเฟิร์มไปได้เออ งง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 แต่เดี๋ยวเหมือนดักแร้ไหมฮะ ไม่นี่คือเจดีย์นี่คือตึกไม่นี่คือเรือโจรสลัดนี่คือใบเรือ นี่คือเรือ <laughs> ผ่านไปสี่สิบนาทีแล้วทุกคนมันเกินเวลาแล้วเนี่ยไม่เป็นไรฮะถ้าเราเอาคลิปไปนะคะแล้วก็เอาไปกรอคูณสองนะคะมันก็จะพอดีสามสิบนาทีหรือเปล่าไม่รู้กรอสักคูณสี่ก็ได้ตอนนี้นะคะทางด้านซ้ายมือนะคะตรงนี้ข้างหลังกล้องนะคะมีรูปพี่เจนอยู่นะคะเป็นจอคอมนะคะก่อนก่อนหน้านี้เราไปเจอพี่เจนมาฮะแล้วเราก็บอกพี่เจนว่าจะต่อ metalgarurumon ก็คือทุกคนพี่เจนรู้จัก Digimon ด้วยนะฮะรุ่นเดียวกันแหละอืม <laughs> ได้ตัวแล้วฮะทุกคน ไม่รู้ว่าลืมแปะสติกเกอร์หรือเปล่าแต่น่าจะไม่ใช่แต่ต้องต่อแล้วแหละหลังจากนี้ถูกฉลาดจริงๆเลยเขาเรียกว่าเรียนรู้ไวเออสิอืมทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าหนูนับถือศาสนาอะไรหนูนับถือศาสนาจอค่ะทุกคนมีศาสดาคือพี่เจนนะคะอยากเข้าไหมคะลัทธิพี่เจนนะคะสามารถสมัครได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะ <laughs> มันลงไม่สุดอ่ะมันแข็งอ่ะอย่าหาทำอ่ะตอกได้ตอกแล้วนะเอออ๋อดังแกร็บแสดงว่าสุดแล้วเย่โอ้ยกินผมน่ารักมึงเข้าไปดิตามมาลักปกเปกตามมาลักโอ้ยตามนิ้วโอ้ยตามนิ้วตามนิ้วนี่ฮะได้ตัวแล้วอันนอนี่เป็นยังไงล่ะเออเอาสิมันก็จะหลวมๆดูหลวมๆหน่อยๆไปเลยไปกันต่อเลย go นอนน่ารักไหม metal garurumon บินฟึบๆจริงๆมันมีฐานอีกฮะนี่เจ้าเสร็จแล้วในที่สุดก็เสร็จแล้วเสร็จแล้วทุกคนกับ metal การู มอน ตอนแรกต่อไป สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ที่ตัวรวมฐานแล้วก็พลิกตัวเล็กน้อยนะคะ รวมเป็น สาม ชั่วโมง สิบห้า นาที อันนี้คือต่อครั้งแรกของเราเลย รู้สึกว่า part มันแข็งนิดนึงอะนิ้วนิ้วนิ้วพอง <laughs> แต่ก็ part ใหญ่นะฮะ ถึงจะแข็งแต่มันใหญ่นะให้ต่อง่ายฮะ ก็เลยใช้เวลาไม่เยอะฮะ ไม่เยอะแหละ ถ้าเทียบกับมิมิ มิมิน่าจะ part ละเอียดกว่า ถ้าใครอยากเห็นเราต่ออะไรอีกก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วซื้อมาเปย์หนูนะคะ แย่ค่ะตั้งหน่อย อีก แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย